ลันเต้น ฟังแล้วมวนนกฟังหู พออยากเอามาสู้อยู่ประตูอยู่ในซุ้ม แต่ก็เสียงแค้นทุ่มมันคลังเอ้ยนั่นเอานี้ สร้างมาตีเล่นต่อยเสียงแค้นน้อยแม่นผู้ใด มันคือดังไก่ไก่ บาดหลังเธอ ก็คือไก่ จากว่าเสียงแค้นไผ่ เป่ามาบ่มีหู รุ่นนี้แข็งใจสู้ เสียบันคงอยู่ใน บ่ เสียงแค้นไผ่กระสังทอน สินอนนิ่งบ่ห่วงเลย เวลา นี้
บัดนี้พี่น้องเอ๋ยเสียงแค้นดังเจ้าเจ้าพระธิดากำลังนอนหลับปางตายบ่มีไผกอมพนังนอนนิ่ง กาดำซ่อนตาสิ่งมาถึงห้องหน่อยอ่อน ย่ำเมื่อคืนเด็กขอนมาจับเบาต่อพระนาง บัดนี้นางรุ่นน้องลาลับตาสะดุ้งตื่นบัดหูเมื่อขึ้นเพราะเห็นข่าวกะตกใจสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
รุ่นนี้ น้องลา ไม่เพียนบ่ดัง รุ่นนี้ ตื่นแม่น้องลา พี่มาหาแล้วแม่รุ่น ตื่นแม่น้องลารุ่น
เสด็จพ่อ เสด็จแม่เพคะ ส่วนรุ่นนี้นะเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ผีหลอกเพคะผีหลอกรุ่นนี้เพคะ อย่าเข้ามาเด้
รุ่นนี้ อายเพราะเป็นผีตัวน้องลา อายเป็นคนผียังสิรอปานนี่เนาะรุ่นก็ได้
คนนี้หลีเตีย คนแท้ๆบอก ท่านอายเป็นคนนี้หลีไปเอาไม้ก่อนไปบอกกันบ่รู้เรื่องดอกคอยว่า เนาะพี่น้องเนาะ
รุ่นนี้ ยืนไม่เปลี่ยนกันป่านหมอลำสิ่งเนาะมั่งก็ได้
ท่านอายเป็นคนนี้หลีแมันมีเสือเสียงเรียงหน้ามาจังไหนกันล่ะ
รุ่นนี้เอ้ย
โอ้มาสิตัวขิ้งไม่แท้หัวแต่หัวจักกันน่ะ
เอาเจ้าของกับผู้งามเนาะ รุ่นนี้เอ้ย พี่นี่ซื้อกาดำอาศัยอยู่น้ำยายกกระท่อมไทยบางคุณน้องลา
ไอ้กาดำ
แม่นละน้องลา
แล้วไอ้มานี่มีจุดประสงค์แนวใดเนาะ
รุ่นนี้เอ้ย
นั่นสู้อีกแล้วพี่น้อง
อ้ายนี่ชีนอนน้องนอนนางบ่เป็นสู โอ้หัวใจกาดำส่วนสิตายทั้งหาย ท่านบ่ได้เห็นหน้ารุ่นนี้สีสง่า ท่านบ่ได้เห็นเจ้าทางอ้ายแม่นสิตายรุ่นนึง
บอกอยู่นี่ไอ้กาดำมักรุ่นนี้สันบอ
อ้ายนี่หักรุ่นหลาย ท่านบ่ได้รุ่นนี้มือนี้อ้ายตายคักๆรุ่นนึง
นี่บอกซื่อๆก็ได้ดอกสูอย่าฝ่าส่วนเคียงจอ อายเอ๋ยท่านเป็นอายหักน้องก็ให้ยามาขอ เอารุ่นนี้ไปอยู่เฮียงเคียงโซน เงินบ่มีก็ตามถอนบ่มีหยังก็ตามสร้างขอแต่เพียงดอกไม้ขอแต่เพียงทูบไทยมาไหว้บ่ว่าหยังดอกอายเอ๋ย
รุ่นยะตัวอ้ายเด้อ
รุ่นบ่ตัวดอก
อ้ายเสียยามาสู่ขอไปอยู่เตียงเชียงซอนรุ่นนี้จ้า
จ้า
ปาดมาว่าหวานแท้คืนนี้ต้องลงโทษเด่น
ลงโทษแนวไหน
รุ่นนี้ อ้ายอยากขอเป่าแช่นเจียวหม่อมพนางให้มันมวน อ้ายสิสวนหมู่เพื่อนมาล่ำเจียวหม่อมพนางเบิ่งก่อนนะ
เป่าให้รุ่นนี้ฟังมวนๆเด้ออายเด้อ
ฟังเด้อน้องหลาเด้อ